กลางจังหวัดน่านกันหน่อยค่ะงานสงกรานต์ที่น่านปรากฏว่าหนุ่มม้งคนหนึ่งไปแทงคนตายคือทะเลาะกันมาตั้งแต่ปีใหม่ยาวมาจนถึงกระทั่งงานสงกรานต์นี้เจอหน้ากันอีกแล้วเล่นน้ำใกล้กันตะโกนท้ากันเอาไหมเอาดิก็เลยเอามีดแทงกันค่ะ
โอ้ลงช้าโอ้
มึงเก่ากล้า
โอ้
มงอยู่
แจ้งตำรวจแล้วค่ะแจ้งเลยจะแจ้งใช่ไหม
ริมถนนบ้านศพกรนะคะเมื่อวานนี้ตอนบ่าย 2ค่ะวงสะทอนแซ่เท้าวัย 20 ปีถูกแทงเข้าที่ลิ้นปี่แผลเดียวแล้วก็ไปตายที่โรงพยาบาลเพื่อนผู้ตายบอกว่าคนแทงก็คือในภพอายุ 18 ปีวัยรุ่นเผ่าม้งนะคะพร้อมเพื่อนอีก 15 คนที่รุมตีกันตำรวจตามจนเจอนี่คือตอนที่ไปตามหามีดเพราะว่าเจ้าตัวโดนเค้นสอบ
ครับ
4 ชั่วโมงจนสารภาพว่าเป็นคนแทงวงสะทอนจนตายจริงแค่แทงไปมั่วๆไม่ได้ตั้งใจให้ตายแทงเสร็จแล้วก็เอามีดไปทิ้งตรงพุ่มไม้แล้วแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันค่ะ
โอ้